ในตัวแอปปึ๊บ
สวัสดีครับผม เสียงชัดไหมครับผมอ่าลอง พิมพ์มาหน่อยเร็วว่ารายงานตัวกันหน่อยครับผม ข้อความไม่ขึ้นใช่ไหมครับทำไมผมไม่เห็นอ๋อนี่ไงโอ้ตาย สวัสดีครับน้องบอลสวัสดีครับผมสวัสดีครับสบอลสวัสดีครับสวัสดีนะฮะสวัสดีครับผม เสียงชัดจ้าอยู่กทมชัดจ้าอ๋อสวัสดีครับทักทายกันหน่อยเร็ว พี่ๆครับตอนนี้เวลาเรา อ่าเท่ากันแล้วนะครับทีแรกไม่เท่ากันแต่ตอนนี้โอเคเท่ากันแล้ว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สมุยเป็นไงคะอากาศร้อนไหมคะ อากาศร้อนไหมคะสมุยร้อนมากค่ะ ตอนนี้บ้านผมยังครึ้มอยู่ครับพี่ๆตอนนี้ยังครึ้มอยู่ยังยังไม่มีแดดนะฮะชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วผมว่ามันโอเคที่สุดละอ่ะ อันนี้คือเอ่อที่ส่งมาคือมันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมครับอ่าอ่าเฮดเฮดเนี่ยฮะเพราะว่ามันขึ้นแค่ ผมว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์อะ เพราะถ้าเป็นตัวหนังสือนี่คือไม่เห็นนะ เสียงชัดไหมครับผมอ่าลอง ทีมมาหน่อย เป็น เป็นการไลฟ์อ่า เขาเรียกว่าเป็นการไลฟ์แบบผ่านผ่านแอป ครั้งแรกนะครับผมอย่าว่าให้กันเด้อทุกคนสวัสดีจ้าสบอนจากยางตลาดค่ะอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่ๆครับเอ่อ มัน เวลาพี่พิมพ์มามันจะเป็นภาษาอังกฤษอะ ที่มันขึ้นตรงคอมเมนต์อะอันนี้คือพี่ๆส่งสติกเกอร์มาใช่ไหมครับเหมือนพี่เฮนเฮดกับพี่มหาเฮงครับอะใช่ไหมเอ่ย ถ้าส่งสติกเกอร์นี่มันเป็นแบบนี้ขึ้นใช่ไหมอ่าบอกผมหน่อยครับพอดีว่าผมไลฟ์ผ่านแอปอะคือครั้งแรกนะครับพี่ๆ ทักน้องสอบอลภาพชัดพี่ทำงานค่ะอ๋อครับผมไม่เห็นคอมเมนต์ ทางช่องอื่นเลยค่ะ เอาเหรอทำไงอะ ผมก็เพิ่งจะมาไลฟ์นี่ครั้งแรกเสียงเบาค่ะเอา เสียงเบาเหรอ นี่จะโอ้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมลงใหม่ก่อนแล้วแล้วแล้วค่อยมา